โอเคครับ ผม AI เลิศจาก ASMR Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีลงสีแล้วก็แนะนำเครื่องบินลำนี้ที่ผมได้สร้างไว้ก็ หลายเดือนแล้วเหมือนกันก่อนที่ผมจะหายไปสอบมาแล้วก็กลับมาลองทำดูซิว่าเพราะว่ามีคนสนใจนะครับ มาถามถึงวิธีลงสีก็เรามา แนะนำวิธีลงสีกันเลยดีกว่า ก็ผมจะแนะนำว่าถ้าจะลงสีก็ ใช้เมนูแปรงครับ แล้วก็ เลือกสีที่เราต้องการก่อน จริงๆมันจะมีพวกโปรไฟล์สีสำเร็จรูปนะ ก็คือมันจะลงทั้งเครื่องให้เลย แต่ว่าเราเลือกแบบ custom ก็คือเราสามารถลงสีตามใจชอบเรา แล้วเราก็เลือกที่สีนะครับ แล้วเราก็เลือกว่าเราต้องการสีโทนไหน เข้มอ่อน ส่วนตรงนี้ก็คือส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองลงให้ดูก่อนดีกว่า มาดูที่ ส่วนที่เขียนว่า target นะครับ เขียนว่า all all นี่คือสมมุติว่าเราจะลงสีส่วนไหนใช่ไหม เรากดไปแล้ว แล้วกดคลิก มันจะลงสีทั้งหมดครับ คือมันจะไม่ แบ่งว่าเราจะเอาแค่สียางนะ เป็นสีนี้ สีสแตนเลส โช้คอัพของเครื่อง หรือว่าสีของประตูพับ landing gear คือมันเลือกไม่ได้ถ้าเป็น all นะครับ คือมันจะลงสีทั้งหมดเลย แล้วก็จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือด้านล่างเขียนว่า semi gloss อะไรพวกนี้ก็คือ เป็นรูปแบบของสีนะครับ นี่ก็ ถ้าตรงนี้ก็คือสีด้านนะครับ ผมก็อ่านไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันสามารถปรับได้ครับว่าเราต้องการแบบไหน Super Smoothness มันก็จะเงาขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมเงามากเลย สำหรับเครื่องบินบางลำที่ใครเคยเห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางลำก็ทำสีแบบนี้เลยอ่ะ คือที่ตัวเครื่องนะ สมัยก่อนนะผมจำไม่ได้ว่ารุ่นอะไรบ้าง ก็อันนี้ก็คือแล้วแต่เราจะเลือกนะครับ โอเค แล้วก็ เลือกตรงนี้ อ่านว่า Primary หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ตรงนี้คือเราจะลงสีแค่ บางส่วนนะครับ ซึ่ง คำว่า Primary ของแต่ละส่วนเนี่ยมันก็คือแล้วแต่นะครับว่าคือส่วนไหนของที่เราจะลงคือเราต้องลองลงต้องลองลงสีดูอันนี้ก็บอกยากเหมือนกัน เนี่ยอย่างของส่วนล้อเนี่ยก็คือมันจะเป็นประตูพับนะครับ Primary ของส่วนล้อคือประตูพับ ต่อมาก็ trim 1นะครับ ถัดจากเมนู Primary ก็จะคือนี่นะครับ ก็จะคือล้อยางนะครับ ต่อมาถ้าเป็น trim 2ล่ะ trim 2จะเป็นส่วนของสแตนเลสโช้คอัพนี่นะครับ แล้วก็ลามมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงกลางล้อแม็ก มันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนของ trim 3ก็แล้วแต่ว่าส่วนประกอบตรงไหนนะครับ ว่ามันมีให้ลงสีหลายจุด มันก็จะมาอาจจะลามมาถึง trim 3นะครับ แต่สำหรับล้อเครื่องเนี่ยมันมีแค่ 3 จุดก็คือ Primary trim 1 trim 2นะครับ trim 3ไม่มีนะครับ ก็จะสิ้นสุดแค่นี้ ก็ จบเรื่องของการลงสีแล้วครับ แล้วก็ เสริมให้อีกนิดนึงสำหรับใครจะทำสี จริงๆสีของไอพ่นเครื่องมันก็ทำได้นะ แต่เชื่อว่าคงจะรู้แล้วมั้ง ก็ให้เรามาที่ Engine ครับ ไม่รู้ว่าตรงนี้มันต้องเปิด mod หรืออะไรหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ ก็ลองหาดูนะครับ ถ้ามันมีขึ้นก็เราก็ใช้ได้เลย ให้เรากดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ Engine นี่ครับ มันจะมีบอกว่า เนี่ย Extra Start Over Override Primary ตรงนี้ก็คือให้เราไปหา โค้ดสีใน Google มาก็ได้ครับ พิมพ์ว่า Color Code แล้วเราก็เลือกสีที่ต้องการแล้วมันจะมีโค้ดคล้ายๆแบบนี้ แล้วเราก็เอามาใส่ ก็ มันก็จะเปลี่ยนสีไอพ่นตอนที่เราใช้นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้ มาถึงส่วนแนะนำเครื่องบินก็เครื่องบินลำนี้เป็น จะบอกว่าเป็นลูกผสมของ F-16 ผสม F-35 ก็น่าจะได้อยู่ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันก็ไม่เชิงว่าจะเป็นลูกผสม 100% นะ ไม่เชิงว่าจะเป็น F-16 100% หรือว่า F-35 100% นะครับ ก็ด้านหน้าก็เหมือนเดิมครับ อาจจะเป็นปากนกกระจอกที่ หัวเครื่องที่มันคล้ายๆกับ F-35 หน่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีท่อรับอากาศเข้า 2 ท่อนะครับ ตรงนี้ ก็แล้วก็มีด้านล่างก็มี สามารถติดถังน้ำมันภายนอกได้ ผมเอาไว้สำหรับติดถังน้ำมันภายนอกด้วยว่า จรวดร่อนระยะไกลที่มันยาวๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็มีอีก2จุด แล้วก็ปลายปีกอีก1จุดนะครับ ก็แต่จริงๆพื้นฐานที่สร้างเครื่องนี้ออกมามีฐานมาจาก F-16 นะครับ ผมรู้สึกว่า ถ้าเราลองเอา F-16 มา ใส่ปีกที่มันเหมาะสมกับเครื่องบินรบยุคที่6 ยุคที่5 ยุคที่6 ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นให้เหมาะสมกับยุคของเครื่องบิน stealth อะไรพวกนี้นะครับ ก็ผมก็เลย มองไปถึงพวก B2 ด้วย F-17 Nighthawk นะครับ แล้วก็เลย ได้ประยุกต์เอาลองเอาปีกพวกนั้นมาใช้ในเครื่องบินพวกนี้ดูซิว่าเป็นไง แต่ผมก็ว่ามันมีพวก คนสร้างที่แบบเขาสร้างเป็น concept plane อะแบบ อาจจะมีเอาปีกพวกนี้มาใส่เหมือนกันนะ แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่ก็คงมีอะ คือมันเป็นไปได้ทุกจินตนาการอะ ผมก็อาจจะไม่ใช่คนที่ทำคนแรกนะครับ ผมบอกก่อน แต่ผมแค่เป็นคนอีกคนหนึ่งที่แบบคิดได้ว่าเออแบบนี้มันก็โอเคนะ ก็เลยเอามาใส่ ผมแบบ อย่าเพิ่งไปคิดว่ามันต้องลอกเลียนใครนะครับ คือเรามีความคิดทุกคน แล้วก็ด้านหลังก็ผมได้ทำการ ติด พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่บังพวกนี้มานะครับ เอาไว้สำหรับถ้าจริงๆถ้าผมเอาไปใช้งานจริงก็คือผมประยุกต์ว่ามันเอาไว้ป้องกันพวก จรวด missile ที่เป็นหัวรบสะเก็ดระเบิดนะครับ ที่พอมันใกล้ๆท่อไอพ่นแล้วมันระเบิดแล้วมีสะเก็ดระเบิดพุ่งออกมา กระเด็นออกมาแล้วส่วนพวกบังพวกนี้อาจจะช่วย save เครื่องยนต์ได้ใน ระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจจะไม่ 100% นี่ผมก็คิดถึงเรื่องการใช้งานจริงที่มัน เป็นไปได้เปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ไม่เป็นไร คือเรามีจินตนาการนั่นแหละดีแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็มี Air Brake 2 อันนะครับ แล้วก็ด้านล่างผมได้ทำการปรับฐานล้อนะครับ ให้มันกว้างขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าเป็นแบบฐานล้อแคบธรรมดาแบบมันชิดกันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันทำให้เครื่องมันเอ็นเอียงไปด้านหนึ่งได้เวลาที่แบบ landing ลงพื้นแล้วมันเสียหลักอะไรเงี้ยครับ ก็เลยปรับให้ฐานมันมั่นคงดีกว่า แล้วก็เพิ่มแฟบเข้ามานะครับ เพื่อประคองตัวในอากาศในความเร็วที่ต่ำได้นะครับ ส่วน vertical tail มันก็ ธรรมดานะครับ ปีกหางเสือก็ผมไม่ได้ทำการ ให้มันเหมือนปีก stealth นะ เพราะว่า ผมว่าเอาแบบนี้ดีกว่า มี air brake 2 อัน แล้วก็มีไฟ แล้วก็ กระจก canopy ก็ทำการเป็นสีทอง ก็พูดง่ายๆว่าก็เหมือนพวก F-22 ในพวกนี้นะครับ ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลดการสะท้อนเรดาร์นะครับ แล้วก็มี minigun อยู่ด้านล่างนะครับ minigun ยิงเป็นชุด ผมไปทำการ modify เหมือนกัน อ๋อ แล้วก็มี hook ด้านล่างด้วย เดี๋ยวผมจะลองบินทดสอบให้ดูนะครับ แล้วก็ทดสอบ Thrust Vectoring ให้ดูด้วย Thrust Vectoring ก็ทุกคนคงจะรู้ใช่ไหมว่ามันเป็น ระบบอะไร ก็คือเดี๋ยวลองให้ดู โอเคครับ แล้วก็เราจะมาลองทดสอบ การไป landing บนเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำระบบ Thrust Vectoring ด้วยนะ ก็ ถ้าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้พวกเครื่องบินรบก็คงจะรู้อยู่แล้วว่า Thrust Vectoring ก็เป็นการปรับองศาของท่อไอพ่นที่ มันปรับองศาได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็มันได้สร้างปรากฏการณ์ให้พวก เครื่องบินพวกนี้เหมือนกัน จริงๆมันมีเครื่องบิน Saab ของสวีเดนอีกรุ่นหนึ่งนะที่สามารถทำท่า Pugachev Cobra ได้ มันก็ไม่รู้ว่ามันมี Thrust Vectoring หรือเปล่านะ แต่มันทำได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเป็นของพวกโซเวียตก็จะมีพวกซุคฮอยซู35หรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะ ไม่รู้ว่าซูรุ่นอะไรบ้าง โอเค ฐานล้อกว้างสำหรับ ให้มันประคองตัวอยู่นะครับ โอเค เอา landing gear ขึ้นแล้ว ตรงนี้มีเบรกอากาศ เปิดให้ดูแล้ว ผมเปิดไฟแล้ว เปิดไฟเครื่อง ผมเอาแฟบลงก่อน ผมยังเปิดระบบ Thrust Vectoring ไว้อยู่นะ ยิงปิดก็ได้นะ ความจริง เนี่ย ปิดก็เป็นแบบนี้ โอเค เราจะ landing ลงบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ผมเอา landing gear ลงเลยนะ <laughs> เพิ่งเปิดได้แป๊บเดียวเอง แล้วก็เอาฮุกลง คือการเปิดประสบการณ์ใหม่จริง F-16 ลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย ไม่มีที่ไหนทำมาก่อน ในโลกความจริงก็อาจคือไม่มีเลยด้วยซ้ำ หรือเปล่า น่าจะไม่นะ ผมเคยเห็นคนพูดเหมือนกันว่า F-16 นี่มันสามารถลงบนเรือบรรทุกเครื่องบิน เอ้ย ลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้หรือเปล่า หรือว่าเข้าคันตะเภาที่เป็นตัวส่ง โอเค โอเค ปีกอาจจะถูนิดนึงนะครับ ขออภัย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถึงว่า อาจจะผิดพลาดที่ผมด้วยที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่หันหน้าเครื่องให้มันตรงก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ เอาฮุกออก โอเค Thrust Vectoring ปิดไปแล้ว นี่นะครับ ก็ถือว่าก็ ประสบความสำเร็จอีกลำหนึ่งที่ผมพัฒนาขึ้นมา แล้วก็จะบอกว่าคนไทยเล่นเกมนี้น้อยน้อยอยู่นะครับ ก็ถ้าใครเล่นก็มาแชร์กันได้ครับ จริงๆมันมีกลุ่ม Simple Planet Thailand ด้วย แต่ว่าก็มันก็เงียบๆหน่อยนะ ความจริงก็ใครสร้างเครื่องบินอะไรก็เอาไปลงไว้เถอะ อย่างน้อยกลุ่มจะได้ไม่เงียบ คือมันไม่มีถูกผิดอะ มาส่งเสริมจินตนาการอะ เกมสร้างพวกเนี้ย คือไม่แน่จุดเริ่มต้นอาชีพของคุณอาจจะมาจากเกมนี้ก็ได้นะ ในอนาคตอะ อาจจะเป็นวิศวกรการบินและอวกาศ อาจจะสร้างเครื่องบินขึ้นมาจริงๆก็ได้นะ นี่คือ ถึงมันจะเป็นแค่เกมแต่มันอย่างน้อยมันเหมือนปูพื้นฐานให้คุณรู้ว่า มันอย่างน้อยก็คือแบบ เรื่องดีไซน์เครื่องบินและอย่างหนึ่งอะ อย่างน้อยคุณก็ได้แล้ว ว่าคุณออกแบบไอเดียอย่างเงี้ย คือมันไม่มีถูกผิดมันจินตนาการนะ มันได้หมดอะ ผมเคยดูเรื่อง The Wind Rises ก็ พระเอกเนี่ยคือสายตาสั้นเป็นนักบินไม่ได้นะครับ แต่ว่าเขาเลยทำตามความฝันที่สองก็คือการเป็นวิศวกรการบินนะครับ ก็คือเป็นการ์ตูนของจีบีนั่นแหละ ถ้าใครเคยดูก็คงจะรู้อ่ะ ก็คือมันเป็นประวัติของคนที่สร้างเครื่องบินนี้นะครับ มิตซูบิชิซีโร่นะครับ คือตำนานเลยอะเครื่องบินลำนี้ผมบอกได้เลย และแม่งแบบเป็นเครื่องบินที่ก็สวยแล้วก็ ใช้งานได้ดีจริงๆ ก็ ถือว่าแชร์ไอเดียนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกัน ก็ใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย